อ้าวบ่แม่นกล้องนั่นเด้นี่ หรือแม่นวะ
ก็เปิดตะพวงเลย ไปบ่หลวน
แม่นละอ่ะแอคชั่น
สบายดี ก็คือป้าเพิ่นขึ้นมะขามกับลุงก็ถามโลน
นั่งลง
แล้วข่อยปอกซอยเพิ่นน้อยหนึงแต่บ่ได้ถ่ายคลิปตอนปอกพี่น้องก็คือข่อยสิเอาเวียงเสริมก็คือสิเกะเอามะขามไปขายพี่น้องซองนี้ว่าเพิ่นขายมะขามนะเพิ่นซื้อมะขามโลหนึงต่อ 4,000 กีบ
3,000ไปถามแล้ว
3นะฮะ
เออ
ปัดเถอะลงแท้
ว่าบิตคอยอีก
เดี๋ยวข่อยสิเก็บใส่ถุงก่อนป่าปอกข่อยปอกซอยแล้วน้อยหนึง
ทอกใช่รถแล้วเนาะป้าให้ป้าทอก
อ่ะ
55ในใช้เหี่ยวถามแล้ว มันลงเร็ว
ลงพี่สั่งแบบนี้
กราฟมันดิ่ง กราฟมันดิ่งกราฟมันดิ่ง ธรรมดา เดี๋ยวแล้วกราฟมันดิ่ง
นี่ก็คือมะขามโอ้เติบนักเติบแล้วนี่
อยากไปยอนะ
หลายโลอีกแล้วนี่
ให้ค่อยบ่ยอนะปัว
ฮะ โอ้ก็ซ้ำมาลมคักแท้
ไปดิเอาป้าก็ไปน้ำสิไป
ไป
ให้ป้าถือ
ไปโหลดมะขามมะขาม ไปเด้
ไอ้อันนี้
มาลูกไว้มาไว้
ไป มามันสิไหลเท่าไรนะ <laughs> แล้วก็
อ่ะ ให้ป้าบ่ไม่ตัวนึง
ให้ป้าพร้อม
ฮะ
เพียงลูก
ไปย่างย่าง
มาไว้ไว้
ฮะ ป้าไม่ตัวนึง อ่ะ
ไป
ไป
ว่าสิไหลจักโลแล้วก็แล้วสิไหลจักพันพี่น้องค่ะสิไปขายมะขาม <laughs> หมอโลนจะกินขนมได้นี่เนาะ
เฮ้อ
<laughs> ฮ่าอย่าให้หมูอูบนะมันก็นักแล้ว
เนี่ยใหญ่มันดึง
<laughs> อูบทั้งคนหนึ่งทั้งมะขาม
ฮะ เออ
เรา
เออ
เข้ากล้องไว้เนี่ย
บ่ลูก ทิม
นุ่งสินอีหลุมพุ่มพวง ย่างไหลไหลข่อยย่างไก่ไหลไหล
เป็น บ่ได้ขึ้นทุกวัน
อ้าวยื่นไขประตูก่อน
แบบบ่ได้ขึ้นทุกนะว่าเสียงสิบ่เข้า
จะสิไปใช้ถลนจะไปขายมะขามบ่ ถลนเมื่อคืนก็พอเพิ่นนี่กกนี่
ไป
ไป
ไปย่างออกนะไม่ลูก
บ่อยาก พูนโอ้เออสันผู้สาวหัว อ้าวเออสันนั่นคือไง <laughs> แต่ยังขี่รถยังมาจ้า เอ้ยขี่รถหาทางใด สาวสัน รถปูซ้ายป่ะฮะ
เออ
รถปูซ้าย เดี๋ยวเขามาหลุดมาสิได้เท่าไรพี่น้อง ป่าเราอุ่มทั้งมะขามอุ่มทั้งลูกเรา <laughs> หาเงินซื้อนุ่มให้ลูก <laughs> ป่าแล้วหาเงินซื้อนุ่ม อ้าวงูอ่ะ เพิ่น ให้ดินนี่บ่ หันแล้ว ว่า
อ้าวลง
โอ้ยาค่อยไว้เลย
โอ้
จักโล
จับป้าผมเล่นไปเอากล้องผม
แปด อยากฮอตเก้าเลยเนาะ
8 โลไป แม่นบ่
8 โลกับ
แม่นปูนี้สิไปเอาออก
8 โลหมอโดนชาขนมบ่
8 โลกับครึ่ง
เครื่องขีดดิ8 3 9 4
3 4อะไรให้ทหารรถ
3 4
เพื่อหิวเนาะ
แม่ข้าก็ใจดีตื้มเพิ่มรถ
ตัวชุบยาพวกนี้นี่
ถือให้พ่อเฒ่าจ้ะ โมโตมันให้ก็ยังเห็นสูบยาเห็นลุงสูบยา
เอาหับเงิน
อาวิว
เอาแม่เงินโลน
เดี๋ยวนับหน่อยไหมพวก
จับปลาบโลน
ให้อาน้ำก่อนลูกให้อาน้ำ ให้อาน้ำไว้
เอามาเงินข่อยอะ ไหลเศร้าหาพัน เศร้าหาพันก็คือ
หันแล้วเนาะ
ไหลเศร้าซีแหละแต่เพิ่นตืมให้พันหนึ่งไปขาเพิ่นใจดีแห้งได้
เอามาส่งฮอดเฮือนเนี่ยเนาะ
เป็นไงวะ
เออมาส่งคนเดียวคนซะไปเอาบอกขนมโหลนนะ
เออบ่ให้มัน
เอาไว้ซื้อเพชรเพิดจะหาแล้วไปเมื่อไป
เอาไปเมื่อวันนี้
ไปเมื่อวันนี้ไรเงินเนี่ย
เดี๋ยวมาถ่ายรถนี่นะ
ไปเมื่อ
ถ่ายรถนี่
ในลูกสาวโอ้นะ
โอ๊กรถคือแตกคากแถไปตามมาเพีย จนอันนี้เอาไว้เนาะ
บอกให้น้องชายยิบก็บ่ได้ เนาะลุง
รถเพื่อปูนั่นเนาะ คือสิตามแห้งเติมจะมาแตกขวาเพื่อนเนี่ย
ครับไปซี่ลุงเอ้ย ครับไปซี่แล้วเอาอัน ขาวๆอันนั้นนะยิบ เอาวะเอาอัน
เออมันรู้มันมีอยู่แล้วไม่ใช่มันเอาผมมาเห็นให้เดี๋ยวงูนก็ว่ามีอยู่
ถ้าบ่ไปบ่ให้ได้ดิ
ไปเมื่อไหลเงินล่ะ
แล้วจะบอกเราเฮ็ดให้ดอก เรา บัด ลองว่างก่อน ซี่แล้วก็เฮ็ดเขาเดียวมันเบี้ยว หันละเดี๋ยวหน่อยให้หัน
หันแล้ว
เฮ็ดได้จังสิชนไม่เท่าโฮมเอ้ยไม่เท่าเฮืองกันนะ
ไอ้แห้งได้งัวตัวนี้นะ
ใช้เงินนะรถ
เจืองแล้วนะโหลด
ใช้เงิน
เจืองค่ะวะ
ที่ชงตัวนั้นให้เอาโอ้ได้ค่ะ
ไผสิลิ้นไพ่อย่าลิ้นไพ่มัน
ทีมลูก ทีม
ไอ้อันนี้เฮ้ย
ปะ
มาให้แม่ มาให้แม่
ได้เงิน 25,000พี่น้องเอ้ยป่านั่งปอกมืดมือ
เอาตัวนี้
ดีกว่าบ่เฮ็ดหยัง
แม่เท่าถึงเลขได้
แล้วถึงเลี้ยง3ตัวบ่
พอก่อเฮงมันแล้วบ่ได้
เมนเพียง
เฮียเจ๊
เป็นเพียง
อ่า
เอออยากได้เงินอยากได้เงิน
เออแบบเมื่อเอาอยู่เพื่อนเมื่อเอาอยู่เพื่อน
เอาไม่เสียมาแกะ นั่งขึ้นในคุกอันนี้
เด้กกเหือนหั่นเด้ พอหมกวิวหั่นน่ะขึ้น
ไม่เท่าก็ถือเกือบช่องสีนะป้านะ
เป็นฟดบ่ได้ได้กงม่วงนี่เนาะ
ใช่
เลยเป็นลอกบ่ล่ะ เจ้าน้องก็ได้กินหมกม่วงอีได้หอนยามหมกม่วงล่ะ เออมันคือว่าท่านฝนตกใส่จักเทื่อเนาะ
ที่เป็นหัว
เป็นฟดบ่ล่ะ
มะม่วงมันป่ะปะ โอ้ ได้กินชุบย้อนเถอะนะ คันเด็กน้อยบอกกินบ่เนาะ
อันนั้นฝนบ่ตกใส่จักเทื่อ ไปขายมะขาม เป็นยางเลาะดินบ่ได้ยางหึงแหละ
หันแล้ว
เออหูอยู่ มายางเลาะบ้านพี่น้องเอ้ยยางเลาะบ้านแล้วก็ พาป่าไปขายมะขามเลยบ่ได้ยางเลาะบ้านเป็นทิศสองทิศละป้าเถอะ หมกม่วงเป็นฝนบ่แล้วพี่น้องไกลสิได้กินหมากมาแล้วจะได้ฝนตกลงมาหามันจับก็ได้กินอีกละ กะ
แกจนย่ำได้
แก้มืดมือข่อยแก้ซอยป่าอยู่เพราะว่า
ใช่แล้ว
ไหลเศร้าหาพันก็ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังถ้านั่งมืดมือแห้งบ่ได้หยังอันนี้นี่จังได๋มันสู้อีลุงเพิ่นก็ขึ้นแก้ขึ้น
เล่นเป็นสองจับแจแล้วจ๊ะเนาะ
เออป่าเพิ่นขายได้หลายได้ก็แล้วไหลเงินมาก็ซื้อนมให้ลูกแล้วแหน่เพิ่นเพิดแหน่พอได้ได้ตืมกันนะพี่น้องดีกว่าอยู่ซื่อๆเป็นรายไหลเสริม ข่อยก็แข็งแห้งเลยแหละก็คือข่อยสิเล่าให้ฟังพี่น้องข่อยพิษของกินคืนนี้ <laughs> ข่อยพิษของกินก็คือบ้านนี้ข่อยกินเฟอ ป้าเธอสาวหัวแรง <laughs> ก็คือบ้านนี้ข่อยกินเฟอกินลูกเสียนกินไข่มดแดงกินต้มปลาใส่มดแดง พิษเป็นเดือนไหลออกพี่น้องเอ้ย
กินเฟอดิ
กินหลายอย่างกะพิษแล้วก็เจ็บเมื่อต้นเมื่อโตแล้วก็เลือดไหลออกยาต้มอันนั้น ต้มหวานต้มยาให้กินพี่น้องไข่แน่มื้อนี้
เปลือกยังแก่น
ต้มกกเดือแกนเดือ
เดือ
ใส่
เดือบ้านนะนี่แหละ
ใส่อีสังแหละเพราะว่าคันเฮาพิษแล้วเลือดเฮามันสิไหลเด้ กะข่อยก็กินซะซ่ายโพดพี่น้องเอ้ยข่อยสิระวังบัดนี้จังสิตายปลาดุก <laughs> ก็โอเคพี่น้องเอ้ยผู้สาวก็โอเคให้แหละ
บ่ไปเรื่องมือลูกเต้าบ่มันนี่มันยาวอาบน้ำนั้นไปเบิ่งไป
ยายังบ่ทันได้เอาอาบเลยยังบ่ทันตื่นลูกก็ได้นอนแถ
ไปปุ๊บปูก็ไปยิบรถให้ลุงชาย
รถละแตกมักใหญ่ๆหนึ่ง
ชื่อเลขอาน้ำชื่อเลข
รถ ซื้อเลยเด้ซื้อ มานะ ของโรนมาสีเสือนี่ว่ามา
ต้มน้ำเนี่ย
ตื่น นั่นตื่นแล้วคนหน่อยตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
ห่ามื่นตาแล้วบาดนี่ นอนแสบนอนหน่อยมื้อนี้เพิ่นไห้เด้
ให้
ลูกแล้วบ่ หืม ฮะ ตื่นมาแล้วอยากโดนได้ ข้อโดนได้นี่ ฮะ ยาสิเอาอาบน้ำแล้ว
โอ้ไทย
ไห้น้อยเดียวนึงบ่ได้ไห้หลายจิ
มันหายครับ
อดีตนี่ยังมัน
โอ้อยากกินนมบ่
อยากนมแห้งนะครับไป
ชงไว้รถ ชงไว้รถนุ่มนะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเตรียมอุปกรณ์ให้ยาเอาคนหน่อยอาบน้ำก่อน เพราะว่าเพิ่นต้อง แกก็ติดตามให้สองแม่แน่ เบิ่งสองแม่แน่เด้อ
หลายๆคนดิ
แน่ ในหลายคนแน่เด้อ
จะมีเงินชื่อเป็นเพิ่นได้เนาะ
ฮะ โอเคโอเคฮะคนหน่อยสิหายพี่น้องเอ้ย เบิ่งคนหน่อยน้ำแน่นี่คนขี่ได้หลายนี่ <laughs> โอเคโอเค